เบิ่งพริกครับผมนี่โอ้โหสุดยอดความดกครับ เบิ่งพริกครับพี่น้องโอ้โหงามครับพี่น้อง สุดยอดความดกครับผมนี่ครับผม สวนเกษตรผสมผสานครับ เป็นพริกครับดกๆครับพริกขาวด้วยครับ ในปุ่มๆแบบนี้ครับคนมักครับผมปลูกขายโอ้สุดยอดครับคนมัก นะครับ เก็บเทือหนึ่งสิบ่ได้เทือละเป็น หลายสิบโลครับนี่ นี่ครับเป็นแถวยาวไปเลยนะครับ นะครับ โอ้โห ข้างในเป็นมะเขือครับผมเบิ่งมะเขือครับ เขือทั้งเบิดเลยเลยครับ พูดอยู่ถึงผุนครับถึงเถียงหน้าครับ ฝั่งนั้นก็เป็นพริกครับผมฝั่งนั้น เป็นพริกอีกสองแถวครับ นี่เป็น ถั่วครับผมถั่วฝักยาวครับผมเห็ดคางไห้ นี่ครับเป็นด่างครับ ดีดีครับผม คลุมด้วยฟางครับผมข้างล่าง นี่ครับ นี่ครับ เบิ่งบักพริกครับสะอ่อนบักพริกเพื่อนนี่แหละครับพี่น้อง ปลูกคักปลูกแน่เบิ่ง หน่วยกระดอกกระเดียครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำครับผม อันนี้ก็จะเป็น เถียงนาครับผม นี่อาจจะเป็นมะขามครับมะขามหวานนะครับ โอ้เราจะเดินมาที่คลองนะครับ สะพานขามครับผม อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าว เยอะแยะครับผมปลูกผสมผสานกันไปครับ ว้าวตรงนี้บรรยากาศดีมากครับ ป้าปักฮุงไหม โอ้หน่วยนี่ โอ้โห
เนี่ย
ปักฮุงครับปักฮุงว้าวมีตัวงามเนาะ
อุ้ยอย่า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 ลงอย่าลงอย่าลงอย่าลง
อืม
บ่มีรองเท้า
นี่เป็น จุดนั่งเล่นครับผม บรรยากาศอู้
ติดตกแล้วลูก
อันนี้ก็จะเป็นสวนดาวเรืองครับผมปลูกไว้ข้างๆ มะละกอครับหลาย อืม สวนผักครับผม ครับ เปิดสปริงเกอร์รดน้ำครับผม อืม นะครับ เป็นระบบโซลาร์เซลล์ครับผม ไม่ใช้ไฟฟ้าครับ เป็นโซลาร์เซลล์ครับ อืม บักฮุ่งครับ งามปานหยังครับ ระบบน้ำโซลาร์เซลล์ครับผม สปริงเกอร์รอบสวนครับ อืม สวนฟักทองครับผม เป็นฟัก หมากโตน รอบสระครับผม ปลูกทั้งหมด ทุกอย่างที่กินได้ครับ ขายได้ นี่เป็นกล้วยครับผม โอ้ หน่วยตึงดีครับ ต้นทุเรียน เป็นฝักครับผม อืม ระบบน้ำครับ ทั่วสวนครับ ชุ่มฉ่ำ โอ้ เฮ็ดดี เฮ็ดดี